จากเรื่องราวของฟุตบอลอังกฤษนะครับข้ามมาที่เรื่องราวในบ้านเราบ้างกับเรื่องราววงการยานยนต์ซึ่งล่าสุดแล้ว Honda นั้นได้เตรียมที่จะแข่งขันประกวดผู้ที่สามารถทำให้รถนั้นประหยัดน้ำมันได้ครับ เป็นเรื่องราวของ Honda นะครับที่ล่าสุดนั้นมีการจัดการประกวดขึ้นมาโดยเป็นความร่วมมือกันนะครับระหว่าง
เอ พี Honda จุดพลังฝันให้เยาวชนไทย เติบโตสู่การเป็นวิศวกรที่มีคุณภาพ
บริษัทไทย Honda จำกัด
ผนึกกำลังร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา
ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเดินหน้าจุดพลังฝัน
และจังหวัดบุรีรัมย์ กับการแข่งขัน Honda ประหยัดเชื้อเพลิง
ของเยาวชนไทยครับจัดการแข่งขัน
Honda Eco Mileage Challenge ครั้งที่
Honda
ยี่สิบสาม
ประหยัดเชื้อเพลิง
จำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
หรือว่าในชื่องานคือ Honda Eco Mileage
เปิดโอกาสให้เยาวชนที่กำลังศึกษาอยู่ในสายอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา
Challenge ครับครั้งที่ยี่สิบห้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับก็เปิดสังเวียนแข่งขันในระดับโลกให้เด็กอาชีวศึกษาและอุดมศึกษานะครับได้มาร่วมออกแบบและประดิษฐ์ยานยนต์ ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงให้ได้มากที่สุดเพื่อโลกอนาคตครับภายใต้โจทย์ที่มีชื่อว่าท้าทายพลังความคิดประดิษฐ์นวัตกรรมรักโลกท้าพิสูจน์น้ำมันหนึ่งลิตรจะวิ่งได้ไกลแค่ไหนนะครับก็จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง มกราคมนี้ครับที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์การแข่งขันนั้นจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับประกอบไปด้วยหนึ่งคือประเภทรถประดิษฐ์กำหนดให้ผู้เข้าแข่งขันออกแบบและประดิษฐ์รถขึ้นเองครับและติดตั้งเครื่องยนต์เบนซินสี่จังหวะของ Honda หนึ่งหนึ่งศูนย์ ไอ นะครับหรือว่า หนึ่งร้อยสิบ ไอ เป็นมาตรฐานโดยแบ่งผู้เข้าแข่งขันเป็นสามกลุ่มได้แก่ระดับอาชีวศึกษาอุดมศึกษาและประชาชนทั่วไปครับ อีกหนึ่งประเภทคือประเภทรถตลาดกำหนดให้ผู้เข้าแข่งขันใช้รถจักรยานยนต์ Honda สี่จังหวะสี่รุ่นเท่านั้นนั่นคือ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ Dream หนึ่งร้อยสิบ ไอ ครับ Super Cub หนึ่งร้อยสิบ ไอ และ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ โดยปรับแต่งรถได้ตามกติกาที่กำหนดนะครับผู้เข้าแข่งขันนั้นในแต่ละทีมจะประกอบไปด้วยสมาชิกทั้งหมดห้าคนร่วมกันพัฒนาเทคนิคและกลยุทธ์ในการที่จะทำให้รถนั้นวิ่งได้ไกลที่สุดครับ โดยที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงได้น้อยที่สุดด้วยและเป็นความเร็วเฉลี่ยที่ไม่น้อยกว่า สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับโดยมีภายใต้การตรวจสอบและการดูแลจากคณะกรรมการการแข่งขันด้วยซึ่งทีมที่วิ่งด้วยน้ำมันเชื้อเพลิงที่น้อยที่สุดนั้นจะเป็นผู้ชนะโดยใช้เชื้อเพลิงเป็นน้ำมัน อี ยี่สิบ ในทุกประเภทการแข่งขันถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจครับ Honda ประหยัดเชื้อเพลิง Honda Eco Mileage Challenge นั่นเองครับ